สวัสดีครับ วันนี้ภูมิใจภูมิสตอรี่คิดจะมาจับปลาช่อนยักษ์กันนะครับ
มาดูกันนะคะว่าตัวนี้เราจะได้ปลาอะไรกลับบ้านบ้าง
มีไหม
มีแต่ตัวเล็ก
ไม่เห็นอะ
เป็นลูกปลา
ไหนมีไหม
มีตัวเล็ก
ไหน
มันแอบอยู่ตามคันนา
นี่แม่ ให้ค่ะ มีไหม
หาแล้วมัน
เฮ้ยตรงนี้มี
มีหอยด้วย
มีหอย
อุ้ยแม่รู้ว่า โอ้ดูดิ
ไม่เห็นอ่ะ
ลูกปลาช่อน
นี่ไงตรงนี้เห็นไหม
ภูมิลูกปลาช่อน ใช่ลูกปลาช่อน เป็นฝูงเลยแสดงว่าแม่ปลาช่อน
ได้ไหม ให้หนูเล่น
เห็น
มันต้อง
หน่อย
แล้ว
อยู่แถวๆนี้แหละ
นะ
เราโยนอาหารล่อมัน
น่าจะมีปลา
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับพ่อเห็นไหมน่ะ
แม่ หอยนะ แต่น่าจะมีหอยสีอะไรอ่ะ
มีไหม
มีปูนาไหม
เจอแล้ว ภูภูมิใจมาดูตัวอะไรนี่
มีหอย
ภูมิใจ
มีแล้วหอย
ภูภูมิใจมาดูเร็ว
ไม่มีใครจับ
ค่อยๆขึ้น
นี่ไง
หอยเหรอ
ไม่ใช่ นู่นไงนี่ไง
นี่ไงกำลังเดินอยู่เนี่ยหอย
เห็นไหม
เนี่ยหอยกำลังเดินอยู่เนี่ย
หอย
จับได้
เดินดู อยากเห็นแม่ปลา
ไอ้ภูมิ
มันเดินอยู่
ช่อน
หยิบขึ้นมาเลย
หยิบขึ้นมาได้เลยครับ
หอยอันเนี้ยเอาไปต้มกินอร่อย
แล้วก็
กินนะกับน้ำจิ้มเปรี้ยว
จะเห็นแม่ปลาช่อน
นี่ไงมันเดินอยู่เมื่อกี้มันเดินอยู่ในน้ำ
ๆนี่ไง
อะไรอ่ะ
เอาไปต้มกินได้อร่อย
ปลาช่อนนะ แม่ปลาช่อนอยู่ไหนอ่ะ
ปล่อยน้องนี้แหละ หอยเชอรี่ก็กินได้นะ
แม่เห็นแม่ปลาช่อนไหมอ่ะ นี่เจอหอย
เก็บมาเลยเนี่ย หยิบมาครับ
หนูอยากหาแม่ปลาช่อน
หยิบหอยมา
ใช่แม่ปลาช่อนไหมอ่ะ ไหน
นี่แม่ปลาช่อนเหรอ
ไม่ใช่หนูเห็นขี้ตรงนี้ใช่ไหม
ปลาช่อนไหนดูดิ
ใช่ไหม ตรงนี้
ใบไม้
แม่ปลาช่อนอยู่ไหน
ดูแล้วตรงนี้ไม่น่าจะมีเพราะว่าน้ำมันแห้ง
แต่เพราะว่าแม่มันก็อยู่นั้นแหละแต่มันยังไม่โผล่มา
ตรงนั้นมันมีเป็นฝูงปลาเลยมีปลาเยอะ มีปลาเยอะกว่าที่แม่เจออีกอะตรงนู้น
ครับมีปลาอะไรบ้างครับ
มี ก็ปลาท่านอเมริกันเหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่ไม่ใช่ตัวแม่ตัวลูกใช่ไหม
มีกี่ตัวดูสิ
ตัวลูก
หนูไม่นะ
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่แถวๆนี้แหละ
หน้าตาเป็นไงครับ
หน้าตาก็คล้ายที่เราเจอตรงนั้นแหละแต่แค่เยอะกว่า